ต่อไปเราจะดูสัพพศัพท์ที่เป็นอิตถีลิงเมื่อวานตะสัพพนามมีการลงอาอิตถีโชตกะปัจจัย วันนี้สัพพศัพท์ก็เหมือนกันถ้ามาใช้ในอิตถีลิง ก็จะต้องลงอาปัจจัยสัพพะจึงกลายเป็นสัพพา เมื่อได้สัพพามาแล้วเนี่ยนะก็ทำเหมือนเมื่อวานเนี่ย แต่ว่ามีจำนวนน้อยกว่าเท่านั้นเอง ดูนะอิตถีลิงอาการรันสัพพาสัทธปทมาลา ยังแปลเหมือนเดิมอยู่ทั้งหมดทั้งปวงอยู่ ปฐมาสัพพาสัพพาสัพพาโย อาลปนะสัพเพสัพพาสัพพาโย ทุติยาสัพพังสัพพาสัพพาโย ตติยาสัพพายะสัพพาหิสัพพาภิจตุถีสัพพัสสาสัพพายะสัพพาสังสัพพาสานัง ปัญจมีสัพพายะสัพพาหิสัพพาภิฉัตถีสัพพัสสาสัพพายะสัพพาสังสัพพาสานัง สัตมีสัพพัสสังสัพพายังสัพพาสุ ถ้าจะสงเคราะห์ตามวิธีเดิมที่เคยเรียนมาแล้วเนี่ยจะไม่มีวิธีอะไรใหม่อีกเลย จะเหมือนกันก็คือว่า รูปใหม่ๆเมื่อวานนี้ก็คือรูปที่เป็นจตุถีและฉัตถีวิภัตติใช่ไหมอ่าจตุถีฉัตถีและสัตตมี จตุถีฉัตถีสัตตมีเนี่ยจะมีรูปพิเศษก็คือมีเป็นสสา มีเป็นสสัง ถ้าสะจตุถีและฉัตถีเป็นสสาในอิตถีลิง ถ้าสมิงสัตตมีวิภัตติเป็นสสังในอิตถีลิง ดังนั้นเฉพาะรูปสัพพัสสาและสัพพัสสังเนี่ยเป็นรูปเฉพาะในวิธีของสรรพนาม ส่วนวิธีอื่นนอกจากนั้นก็มีฝ่ายพหูพจน์อีกรูปเดียวคือ นางเป็นสังสานัง เมื่อว่าไปแล้วเนี่ย มีวิภัตติอยู่คือสะสองสะนางสองนางและสมิงเท่านั้นที่ใช้วิธีของสรรพนาม ที่เหลือนอกนั้นเป็นวิธีของนามหมดเลย สองสะสองนางและสมิง ที่ใช้วิธีของสรรพนาม บทอื่นนอกจากนี้ใช้วิธีตามกัญญาศัพท์ใน นามทั้งหมด ลองไล่ดูเถอะมีตัวไหนที่แตกต่าง ไม่มี สองสะสองนางสมิงห้าวิภัตตินี้ใช้วิธีอาเทศวิภัตติตามวิธีในสรรพนาม ส่วนวิธีอื่นนอกจากนี้เป็นวิธีเหมือนนาม เราเรียนนามผ่านมาแล้ว จึงไม่ต้องมาทำซ้ำอีก ให้เข้าใจว่าวิธีที่เหลือนั้นเหมือนกัญญาเหมือนกัญญา สะจตุถีและฉัตถีเป็นสสาในรูปว่าสัพพัสสาเห็นไหมจตุถีและฉัตถี สัพพัสสานี่คือสะเป็นสสา สะเป็นสสานั้นมีเฉพาะในอิตถีลิงปุงลิงและปุงสกลิงจะไม่มี สมิงเป็นสะสังก็เหมือนกันในรู้ว่าสัพพัสสังเนี่ยก็มีเฉพาะในอิตถีลิง ส่วนนางเป็นสังและสานังนั้นบอกหลายครั้งแล้วว่าเป็นได้ทั้งสามลิง ในปุงลิงอิตถีลิงนปุงสกลิงมีการอาเทศนางเป็นสังและสานังเหมือนกันนี่แหละถ้าจะขีดเส้นใต้ให้สังเกตว่าพิเศษกว่าปกติก็คือสองสะสองนางและสมิงนี่แหละ ในรูปว่าสัพพัสสาสเพสไอสัพพาสังสัพพาสานังและสัพพัสสัง ห้าห้าตัวถ้าขีดเส้นใต้นะห้าตัว สัพพัสสามีสองตัวคือจตุถีและฉัตถีสเพสังสเพสานังเฉพาะนางวิพัฒน์ทั้งจตุถีและฉัตถีอ๋อไม่ใช่ห้านะ เจ็ดนะไม่ใช่ห้านะเจ็ดตัว แล้วก็สัพพัสสังในสัตมีอีก สัพพัสสา สัพพาสังสัพพาสานัง และสัพพัสสัง ถ้านับตัวซ้ำกันก็ นับว่าเจ็ด ถ้าซ้ำกันแล้วไม่นับก็นับว่าสี่ ถ้านับโดยวิพัฒน์ก็นับว่าห้า ถ้านับวิพัฒน์ว่าเหมือนกันซ้ำกันก็นับว่าสาม เอาวิพัฒน์ที่มันอาเทศมีอยู่ห้าตัวใช่ไหมสะก็สองสะนั่นแสดงว่ามันซ้ำกันก็นับหนึ่งนางสองนางมันซ้ำกันก็นับหนึ่งและสมิงอีกก็แสดงว่านับถ้าซ้ำกันแล้วไม่นับก็นับว่าสาม ถ้าซ้ำกันก็ยังนับอยู่ก็นับว่าห้า เขาเรียกว่าคหิตะในกับอัคคหิตะในใช่ไหม นับแล้วนับอีกก็เรียกว่าคหิตะในนับแล้วไม่นับอีกก็เรียกว่าอัคคหิตะใน ยังไม่ครบเหรอถ้านับเป็นตัวตัวนะ นับทั้งหมดเจ็ดตัว นับดูซิครบเจ็ดไหมอ่าถ้านับครบเจ็ดแล้วก็ครบแล้ว ลองทำวิธีคร่าวๆสัพพาลงสี่ลบสี่ สัพพาพหูพจน์ลบโย สัพพาโยไม่ทำอะไร สัพเพอารัปณะเอกพจน์นะสัพเพ เอาสิเป็นเอเราเคยทำมาแล้วตั้งแต่รูปว่ากันเย สิเป็นเอและลบสระหน้าเป็นกันเยอันนี้ก็สิเป็นเอลบสระหน้าก็เป็นสัพเพ สภาสภาโยทำเหมือนเดิมสัพพังลบสระหน้าสภาสภาโยเหมือนเดิม ตั้งแต่ตติยาจนถึงฉัตถีในรู้ว่าสัพพายะมีอยู่สี่สัพพายะทำอย่างเดียวกันก็คือ นาสะสมาสะสี่วิภัตนี้เป็นอายะแล้วลบสระหน้า จึงได้รูปเดียวกันเป็นสัพพายะสภาหิสภาพิอันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพียงหิเป็นพิเท่านั้นแหละ สัพพัสสาทั้งสองสัพพัสสาคือสัพพัสสาจตุถีและสัพพัสสาฉัตถี ทำอย่างเดียวกันคือสะเป็นสะสา สะเป็นสะสา ก็สำเร็จโดยทำการรักษาอาเป็นอะได้ด้วยเหมือนที่ผ่านมา สะเป็นสะสาแล้วก็รักษาอาเป็นอะถ้าจะบอกเต็มๆอ่ะ ส่วนสภาสังสภาสานังนังเป็นสังและสานังก็สำเร็จเลย สัตมีรูปสัพพัสสัง สมิงเป็นสสังรัสอาเป็นอะ เพราะของเดิมมันสัพพา สมิงเป็นสสังแล้วก็จะเป็นสัพพาสังต้องรัสสะจึงเป็นสัพพัสสัง ส่วนสัพพายัง ก็ทำวิธีเดิมว่าสมิงวิภัตตินี้ อยู่หลังจากอิตถีลิงอาเทศสมิงเป็นยังได้ทุกการรันสมิงเป็นยังส่วนสภาสุไม่ทำอะไรเลยประกอบวิภัตติแล้วสำเร็จเลย ดังนั้นว่าโดยวิธีถ้าสงเคราะห์กับวิธีที่เคยทำมาแล้วจะไม่มีวิธีแปลกใหม่เลยเป็นวิธีเดิมทั้งหมด จบสัพพาสัทธปทมาลาในอิตถีลิง